สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะทำอะไรครับน้องเกียร์
วันนี้จะมาทำไอติมนมชมพู
ไอติมนมชมพูมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ไหนแนะนำสิ
มีน้ำแดงนม
นมอะไร นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดและ
แล้วก็นี่คือนมโรงเรียน
นมโรงเรียนนะคะ ได้มาจากไหน
ได้มาจากโรงเรียน
อ๋อ
เมื่อเดือนธันวา
เดือนธันวา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กุมภา
กุมภา โอเค เริ่มจากอะไรก่อนอ่ะเอานมโรงเรียนก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเอากรรไกรแป๊บนึงนะคะ
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเดิน
แม่ตัดให้ดีกว่าอ่ะน้องเกียร์ยืนน้องเกียร์ยืนสิเออยืนทำนะครับ
โอเค โอเคเลย
อุ้ย อุ้ยกระเด็นเลยอ่ะเริ่มจาก
อุ้ย เกิน กระเร็ว
ใส่นมโรงเรียนเข้าไปก่อนนะคะ นี่เลย
บดเลยไหม
ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะ อ่ะต่อไปใส่ส่วนผสมอะไรอีกอ้าวเราลืมบอกไปนี่เราต้องมีบล็อกไอติมด้วยนะ เดี๋ยวจะทำเป็นไอติมไม่ได้
ใช่สีมีสีชมพูสีส้มสีเขียวแล้วก็สีฟ้าหมายถึงเขียวอ่อน
โอเค อ่ะต่อไปใส่อะไรดีคะ ใส่น้ำแดง
นั่นไงดีกว่า
ใส่น้ำแดงแม่ใส่ให้นะ เดี๋ยวมันหก โอเค
เอาล่ะตอนนี้ก็กลายเป็นสีชมพูแล้วแต่ว่า
แล้วก็ใส่นมข้นจืดน้องเกียร์ใส่เลย
ใช่
น้องเกียร์ใส่เลยครับ ใส่หมดเลย โอเค แล้วก็คน
ก็ตักก็คนเข้ากัน
เห็นไหมคะ กลายเป็นสีชมพูสวยมากเลย สวยไหม
ชมพู
สวย สีชมพูสวยมากทุกคน พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีบล็อกไอติม
ป้อไอติมแล้ว
บล็อกไอติมเลย
เริ่มใส่สีอะไรก่อนก็ได้นะ
ใช่ เราจะต้องใส่บล็อกไอติม ใส่ช่องทีละช่องนะคะ ใส่ทีละช่องเลย
ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้เดี๋ยวช่องนี้แล้วก็ช่องนี้ก็ได้นะ
โอเค
ตามใจเลยนะ6 4 6แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ข้างสุดท้าย
เต็มพอดีเลยทุกคน เห็นไหม นี่เต็มพอดีเลย 4 ช่อง เดี๋ยวจะให้นะ
แล้ว
โอเค เดี๋ยวใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดกัน
เอ้ย
โอ้
ว้าว แล้วก็ข้าง
พอดีเลย เต็มพอดีเลย หมดเลย
ใช่
แล้วพอเสร็จเราก็ใส่อันนี้ใส่ทีละช่อง
ใช่ใช่
แปะ
ใส่สีไหนก็ได้
ใส่สีไหนก็ได้ เลย
นี่สีส้ม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวแม่จะกดอีกทีนึงนะนิดนึง
อย่าหกนะอย่าหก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 
เอ้ย
ไม่ได้แหละ
เอ้ยเรียบร้อยแล้วเย้ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซกันแล้วเดี๋ยวพอมันแข็งเสร็จเดี๋ยวเรามาชิมกันโอเคไหม
ใช่อร่อยมากมันดูน่ากินมาก
เอาไป เดี๋ยวแป๊บนึง
โลโก้
ไปโกโก้ โอ้ ตอนนี้น่าจะแข็งแล้วนะคะใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ตอนนี้เราเจอแข็งแล้ว
น่าจะแข็งแล้วแหละเดี๋ยวเราเอาออกมาชิมกันสักแท่งดีกว่า แต่ว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราจะเอาออกนะคะ จะต้องไอ้นี่ก่อนนะไม่งั้นมันจะเอาไม่ออกนะคะนี่เอาสีเขียวเอาสีอะไรเอาสีอะไร เมื่อกี้เอาสีอะไรลูกก็พอสีฟ้านะโอเค เดี๋ยวเราจะต้องล้างสีฟ้าก่อนนะคะ จะได้เอาออกง่ายๆ เห็นไหม
เห็นมากมาก เอาออกเลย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 
นี่ โอ้ย
แข็งมากเลยเหรอ
เห็นไหม ว้า
ว้าวน่ากินมากมากเย็นเจี๊ยบเลย
ว เสร็จแล้วน่ากินมากเลยไหนน้องเกียร์ชิมให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
โอ้โห อร่อยอร่อยต้องทำยังไง โอ้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือไอติมนมชมพูที่เราทำมาจากนมโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็น้ำแดงแล้วก็นมข้นจืด Wow.
โอ้อร่อยมากๆเลยค่ะน้องๆคนไหนนะคะสนใจก็ลองไปทำกันดูนะคะทำง่ายมากๆเลยน้องเกียร์ชอบมากๆอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะบ๊ายบาย <laughs> อ้ำ